โอเคครับทุกคนวันนี้จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับสายนะครับของ Canare นะครับรุ่น แอล สอง ที สอง เอส นะครับที่พี่ลงขายมาในเน็ตนะครับตัวนี้ความยาว ห้า เมตรนะครับก็ดูตรงนี้ได้นะครับนี่เขาเขียนเลขห้าไว้ด้วยนะครับก็คือว่าอันนี้เป็นแบบที่มาจากโรงงานนะครับก็คือว่าถ้าเกิดเป็นแบบโรงงานปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีนี่กำกับนะครับแล้วเขียนหมายเลขไว้นะครับดังนั้นเนี่ยห้าเมตรอย่างชัดเจนนะครับเพราะนี้ออกจากโรงงานนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับหัวนี่เป็นแบบ Neutrik นะครับดังนั้นเนี่ยนำสัญญาณได้อย่างดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วก็ Canare แอล สอง ที สอง เอส เนี่ย Make in Japan นะครับก็จะได้คุณภาพแบบ Japan Japan นะครับจะมีความใสมีความชัดเจนนะครับในตามแบบฉบับของญี่ปุ่นนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่จะมาลองให้ดูนะครับว่าเสียงของสายของ Canare ตัวนี้เสียงมันจะเป็นยังไงกันบ้างครับโอเคครับเดี๋ยวไปลองฟังกันเลย โอเคครับเสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้ครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับ Canare แอล สอง ที สอง เอส ครับก็ตัวนี้ Make in Japan นะครับก็พี่ลงขายนะครับรวมส่งนะครับราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับก็จะเห็นได้นะครับว่าเฮ้ยเสียงมันมีความใสมันมีความชัดนะครับแล้วก็แน่นอนนะครับว่ามันก็จะมีความดีมากกว่าสายพวกที่เราอะไรซื้ออย่างนี้แน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราซื้ออย่างเงี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่า นะจ๊ะตัวเนี้ยเห็นไหมครับไอ้หัวตรงเนี้ยก็ไม่มียี่ห้อนะครับไอ้เนี้ยเป็น Neutrik นะจ๊ะมียี่ห้อนะเป็น Neutrik และอีกอย่างนึงคือตัวนี้นะครับก็มักจะแถมแบบ unbalance ให้นะครับแต่ว่าอีกข้างหนึ่งอ่ะของตัวนี้เป็น balance นะครับซึ่ง ในทางวิชาการนะครับมันจะได้เสียงเพิ่มใหม่หก ดี บี นะครับในการที่ปรับ volume ที่เท่ากันนะครับแล้วก็เนี่ยสายเนี่ยมันจับแล้วมันดูอะไรมีความอะไรเหมือนกับเป็นยางเกียร์ถูกๆนะครับก็ต้องเข้าใจนะครับมันของฟรีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยเฮ้ยจับเห็นไหมครับมีสายมีความนิ่มนะครับดังนั้นว่าเฮ้ยโอเคนะครับวัสดุในเกรดที่ดีกว่านะครับก็เรียกได้ว่าเฮ้ยใช้แล้วคุ้มอ่ะใช้แล้วคุ้มนะครับแล้วก็มาตรฐาน Japan ก็อยู่ทนแน่นอนนะครับผมโอเคครับก็ประมาณนี้ครับกับสายเสียงนะครับของสาย Canare แอล สอง ที สอง เอส นะครับก็เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทรวมส่งทั่วประเทศไทยครับและพี่อันอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับใครอยู่จังหวัดอุดรก็ นัดเจอกันได้นะครับส่งมอบกับมือได้นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยู่อุดรนะครับก็สามารถนะครับให้พี่อันส่งทางไปรษณีย์มาได้นะครับเพราะว่าเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาทเนี่ยรวมส่งทั่วประเทศนะครับก็ พอดีไม่ได้ใช้ละก็เลยเอามาขายนะครับพอดีเปลี่ยนรุ่นนะครับอัปเกรดรุ่นไปนะครับแล้วก็เฮ้ยตัวนี้ก็บอกว่าเฮ้ยก็เสียงก็ดีอยู่นะไม่ได้ขายไม่ใช่ไม่เพราะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะเพียงแต่ว่าเฮ้ยเราไปซื้อรุ่นที่มันสูงขึ้นนะครับไอ้ตัวนี้ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยว่าอ่ะก็เลยเอามาขายครับแต่ว่าเสียงดีแน่นอนครับโอเคครับเราจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้ก็ฝากแชร์เยอะๆนะครับไอ้ตัวนี้จะออกไวๆนะครับเพราะว่าพี่อันก็นะครับอะไรที่มันออกแล้วพี่ก็เอามาขายเรื่อยๆนะครับหรือว่าอยากจะดูว่าพี่อันขายอะไรไปบ้างนะครับอยู่ในช่อง YouTube ของพี่อันนะครับมันมี playlist ที่เขียนว่าสินค้าที่ลงขายในอินเทอร์เน็ตนะครับก็ไปดูกันได้ย้อนหลังนะครับแต่ว่าส่วนมากก็ออกไปแล้วแหละก็เหลืออยู่ไม่กี่ชิ้นแล้วแหละก็ถ้าเกิดชิ้นนี้ออกไปเดี๋ยวก็จะเอาชิ้นใหม่ๆนะครับเดี๋ยวก็จะมีทยอยมาเรื่อยๆครับผมโอเคครับเดี๋ยวจบการนำเสนอคลิปนี้เป็นเท่านี้ครับอย่าลืมนะครับแชร์คลิปนี้เยอะๆนะครับไอ้ตัวนี้จะออกไปไวๆครับโอเคครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม